ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาอัดวิดีโอนะคะ เรื่องสอนเรื่องการบวกการลบเศษส่วนนะคะ ซึ่งสืบเนื่องมาจาก นะเราต้องได้ใบงานนะคะช่วงโควิดนะคะและนักเรียนได้ไปดูโพสต์ที่ครูเคยโพสต์ไว้ให้ไหมคะเป็นเรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะนักเรียนไปดูวิธีสอนวิธีเรียนนะวิธีการเรียนการสอนในนั้นก็ได้นะคะและอันนี้ครูจะเป็นการอธิบายแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปใบงานไปนะคะอ่ะ ค่ะทีนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะที่ครูทำตัวอย่างให้ดูในใบงานที่ให้นักเรียนไปนะคะ เศษสองส่วนห้าบวกกับเศษสามส่วนสิบเนี่ยค่ะนะเป็นการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันเห็นไหมคะตัวส่วนอีกตัวนึงเป็นห้าอีกตัวส่วนตัวส่วนอีกตัวนึงเป็นสิบนะคะเราต้องต้องทำให้มันเท่ากันทำอย่างไรเราก็ไปดูตัวส่วนไหนมันน้อยกว่า นะห้าเป็นตัวส่วนที่น้อยกว่าใช่ไหมคะ เราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันที่เราเคยทำใบงานไปนะคะเศษส่วนที่เท่ากับเศษสองส่วนห้าและมีตัวส่วนเป็นสิบเราจะทำวิธีการโดยการคูณใช่ไหมคะคูณอะไรล่ะคะห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณสองใช่ไหมคะเราก็จะนำสองไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะคูณห้าทั้งเศษและส่วนนะเศษสองส่วนห้าอ่ะจะได้เท่าไหร่บวกกับเศษสามส่วนสิบนะคะอันนี้ต้องเขียนไว้ค่ะเหมือนในโจทย์นะคะเพียงแต่เราใส่วงเล็บขึ้นมาตรงเศษสองส่วนห้าเพราะเราต้องหาผลคูณว่าให้มีตัวส่วนเป็นสิบนะคะอ่ะต่อมาค่ะขั้นตอนต่อมาจะได้เท่ากับนี้เป็นขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้หาผลคูณในวงเล็บนะเศษสอง ส่วนห้าคูณสองทั้งเศษและส่วนก็ได้เศษสี่ส่วนสิบใช่ไหมคะสอง สอง สี่ ห้า สอง สิบนะคะได้เศษสี่ส่วนสิบนำไปบวกกับอีกจำนวนหนึ่งนะคะคือเศษสามส่วนสิบนะคะอ่ะ ก็จะได้ อะไรนะคะอ่ะก็มาดูค่ะตัวส่วนเท่ากันแล้วให้นำตัวเศษบวกกันได้เลยค่ะสี่บวกสามเป็นเจ็ดก็จะได้เศษเจ็ดส่วนสิบนะคะเป็นคำตอบนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ให้อยู่ในใบงาน อ่ะไปดูข้อที่สองที่เราจะต้องทำเองบ้างครูก็จะทำตัวอย่างให้ดูอีกเหมือนกันนะคะเพื่อบางทีข้อเดียวนักเรียนยังไม่เข้าใจเนาะอ่ะมาดูข้อที่สองค่ะเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษสามส่วนแปดค่ะ ดูค่ะตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะส่วนเป็นสองและแปดนะก็ต้องเปลี่ยนตัวเศษหนึ่งส่วนสองให้มีตัวส่วนเป็นแปดโดยหาจำนวนนับไปคูณนะคะจำนวนนับอะไรคูณสองแล้วได้แปดนะคะ นะเป็นเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากันนะคะที่เราเรียนไปแล้วนะคะย้ำนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณ สี่นะคะ สองคูณสี่จะได้แปด นะบวกกับ นะ ทำวงเล็บไว้ตรงนี้แล้วก็บวกกับเศษสามส่วนแปดอีกจำนวนหนึ่งนะคะ เศษสามส่วนแปด อ่านี่จะเป็นขั้นตอนที่หนึ่ง ต่อไปขั้นตอนต่อมาเราก็จะหาผลคูณในวงเล็บนะคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่ทั้งเศษและส่วน ก็จะได้เศษสี่ส่วน แปดนะคะคือนำหนึ่งคูณสี่ได้สี่ สองคูณสี่เป็นแปดส่วนก็จะเท่ากับตัวนี้แล้วค่ะตัวบวกนะคะคือเศษสามส่วนแปด อ่า เสร็จขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนที่สามก็คือเมื่อตัวส่วนเท่ากันนำเศษบวกกันค่ะสี่บวกสามเป็นเจ็ด นะคะก็จะได้เศษเจ็ดส่วนแปดเป็นคำตอบ ข้อที่สองค่ะ นะคะอ่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ อ่ะข้อที่สาม ก็ดูค่ะเศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษสองส่วนเก้าตัวส่วนก็ไม่เท่ากันโดยที่ตัวส่วนข้างหน้ามันน้อยกว่าเราก็ต้องหาจำนวนนับมาคูณเศษหนึ่งส่วนสามนะคะใส่วงเล็บไว้ อ่าอะไรคูณสามได้เก้าคะ อ่าสามใช่ไหมคะก็คูณทั้งเศษและส่วน นะคะ แล้วก็บวกอีกจำนวนที่อยู่ในโจทย์คือเศษสองส่วนเก้านะคะต่อไปนะคะหาคำขั้นตอนแรกเสร็จแล้วขั้นตอนที่สองหาผลคูณในวงเล็บนะคะหนึ่งส่วนสามคูณสามทั้งเศษและส่วนก็ได้เศษสามส่วน เก้าใช่ไหมคะหนึ่งคูณสามได้สาม สามคูณสามเป็นเก้า บวกกับเศษสองส่วนเก้านะคะส่วนเท่ากันนำเศษบวกกันได้เลยนะคะสองบวกสามเป็นห้าก็ได้เศษห้าส่วนเก้าเป็นคำตอบนะคะอันนี้คลิปวิดีโอมันยาวนะคะมันยาวก็จะครูจะขอตัดวิดีโอไว้แค่นี้นะคะห้านาที